โอเคครับ ขออนุญาตนะครับ ไปเลยนะ โอเคทุกคนครับ มารีวิวครับ หลังจากปรับแก้มาครับของอ่า Dark Venture ครับ ปรับแก้บั๊กของ E Special ของทาง Dark Venture ครับ มาในรอบนี้ครับ ปรับแก้ตรงนี้รู้สึกว่าจะปรับแก้จากอ่า E ที่มันใส่บวกแล้วมันจะไม่เพิ่ม damage จากที่บวกใช่ไหม ตอนนี้มาปรับแก้แล้ว ดูว่าจะลงดันไหวไหมครับ โอเค มารีวิวกันให้ทุกคนดูนะครับ ทุกคนเคยดูรีวิวช่องผมว่าเล่น Dark Ultimate แม่ง E โคตรยากเฮ้ยเฮ้ยเข้าเข้าเข้าแรงเข้าแรงกว่าเดิม เยอะเลยอ่ะ ดูดิ สเปซสามพันกว่าครับ ใช้ได้เลยครับ อันนี้แรงนะแรงเลยอ่ะ ปรับแก้เลยครับ เรียบร้อยครับ ลงดันได้ครับ Dark Ultimate ครับ ราคาขึ้นอยู่ครับ <laughs> เอานี่ยัง warp เหมือนเดิมเนี่ยพุ่งทะลุมิติครับ แรงแรงแรง อันนี้แรงครับ อันนี้แรงครับ ใช้ได้ครับอย่างนี้โห จับบอสหิน ใช่ มันจับบอสหินได้นะเสีย บีบคอบอสเก็บสี่ นี่ไง กระชากลง อุ้ยแรงโอ้โห อุ้ยแรงแรงแรงทุกคนแรง เกือบเกือบหลอดหนึ่งอะ เกือบหลอดนะทุกคน ดูดิ ลงดันได้นะทุกคนตอนเนี้ย เดี๋ยวดีขีดโดนปัดนะ <laughs> แล้วอีย้ำไปเลยครับ <laughs> มันล็อกตัวนะทุกคน อีจอมัน อีจอมันล็อกตัวนะ ล็อกในระยะหนึ่งนะ แล้วแรงเลยครับ พุ่งมาเรียบร้อยครับ บีบคอจบเลยครับ ใช้ได้ใช้ได้ครับ แต่ไม่เอสนะ <laughs> เวลาเวลาดีกว่าเดิมเยอะเลย ผมลงเจ็ดนาทีอ่ะ แล้วก็ <laughs> อุ้ยดีเจ็ดนาทีเหลือหนึ่ง อันนี้แก้บั๊กครับ ลงดันได้นะ สุดยอดเลย อันนี้ดี อันนี้ดี โอเค มีอะไรใหม่ไหมจานมีครับ มีเพิ่มเซตแชมป์นะครับผม แล้วก็ปรับ E Dark Avenger ครับ แล้วก็เพิ่มอ่า White Valkyrie ครับผม ดู damage โอ้โห โคตรแรง <laughs> อุ้ยสองทีบอสตาย อุ้ย damage เป็นล้าน damage เป็นหลายแสนนะทุกคน ดูสองที สี่จอ สอง สองโอ้ แต่นี้ดีดีครับ ดีครับ อ่า ค่อนข้างดีครับ ชมหน่อย ไหลเลยครับเสีย โอ้โหสองหลอดไอ้เหี้ยสองหลอด อีวัตเก็บทีสองหลอด นี่มันแรงนะเนี่ย เสียไทยใส่ฉายาคอสมิกด้วยนะครับไม่ใช่ฉายา E สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเน้นย้ำว่าเป็นฉายาคอสมิกนะครับ แต่ คีเมตแกเยอะหน่อย อี ที สองหลอดว่ะ เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ หมูลาดจัดเลย แรงมากแรงมากแต่เสียดาย E มันไม่กว้างไม่ไวใช่ไหมนั่นก็เลยช้าหน่อยครับ อันนี้ค่อนข้างดีนะเผื่อใครอ่ะ ดู ไปห้าพันน่ะเคียเมตสามร้อยยี่สิบเก้าก็เลยแรงหรือเปล่าอันนี้ ก็ให้คำตอบไม่ได้ว่ามันแรงไหมทุกคนเพราะ status แกลั่นเกิน